วัสดีเช้าวันศุกร์ครับพี่น้อง เช้านี้ก็ลงมาเบิ่งปลาครับ หลุมปลาที่เฮาเฮ็ดพรางไว้ครับ พาพี่น้องกันมาเบิ่งกันเลยครับ ว่าหลุมพรางของเฮาที่เฮ็ดไว้นี่ มันสิเป็นแนวใดครับ มาเบิ่งกันครับ มาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับ กองเอเล่เลยครับพี่น้อง โอ้ พี่น้องเห็นอยู่บ่ เต็มๆ เลยครับ เดี๋ยวจะเอาขึ้นให้พี่น้องเบิ่งสดๆ ครับนี่ พี่ครับปลาดุก ตัวบักใหญ่ครับพี่น้องครับ โอ้ย หมานคักครับพี่น้องครับมื้อนี้ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ กองเอเล่เลยครับ พี่ครับ โอ้ ตัวนี้บักใหญ่พี่น้อง โอ้ คักขนาดครับพี่น้องครับ โอ้ ปลาดุกครับ ปลาดุก ปลาดุกหลายตัวครับพี่น้อง โอ้โห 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 คักคักคักครับ ปลาค่อครับ นี่ก็ปลาค่อครับ นี่ก็ปลาค่อครับ โอ้ พี่น้องครับ หมานแล้วครับมื้อนี้ครับ นี่คือหลุมพรางครับ หลุมพรางที่เฮาเฮ็ดไว้ สุดยอดเลยครับ บ่ธรรมดาครับนี่ หมานครับ หมาน หมาน เฮาก็สิปกไว้คือเก่าครับ มาเบิ่งอีกหลุมหนึ่งเนาะครับเนาะ หลุมเฮาเฮ็ดไว้สองหลุมสองฝั่งครับพี่น้อง โอ้ หลุมนี้ก็มีอยู่ครับ ปลาค่อครับพี่น้อง โอ้ ปลาเข็งก็มีครับ ปลาเข็ง โอ้ นี่ฮอดปลาไหลครับพี่น้องครับ โอ้ หลุมนี่สู้หลุมนั้นบ่ได้ครับ แต่ว่าก็ยังไคอยู่ครับ นี่คือวิถีชีวิตบ้านๆ ครับ เฮ็ดหลุมดักปลาครับ เห็นบ่ครับ เฮ็ดไว้ก็พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้องนี่ครับ โอ้ หมานอยู่ครับ แล้วก็สิมี พี้ครับ เพิ่นบืนอยู่พี้ก็มีครับ มันบืน บืนขึ้นมา พี้ครับ อยู่ในหลุมพี้ก็มีอีกครับ พี้ครับ แล้วก็สิมีอยู่ในตงอีกครับพี่นะครับ โอ้ หมานอยู่ครับพี่น้องครับ นี่คือตงเฮาเฮ็ดไว้ครับ ถ้าน้ำมันมา มันก็สิมีปลาลงครับ แล้วก็หลุมเฮาเฮ็ดไว้ทั้งข้างครับ สองฝั่งครับพี่น้อง เอาหมานอยู่ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ สุดยอดเลยครับ สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม